ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับวันนี้นะครับ ทางห้องภาพ อ่าดีเจเจเอครับร้านถ่ายรูปร้านห้องเสื้อวราภรณ์นะครับ ก็มาชี้แจงนะครับ ชี้แจงเรื่อง นะครับ หมวดทางหลวงนะครับผมหมวดทางหลวงบ้านผือนะครับได้ลงพื้นที่ปฏิบัติงานทำความสะอาดและทาสีฟุตบาททางเท้า ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่ง ได้ตรวจพบการบุกรุกเขตทางหลวงจึงได้ดำเนินการนะแจ้งเตือน ด้วยวาจา นะและ จะทำการเตือนเป็นเอกสารลำดับถัดไป ทั้งนี้นะหมวดทางหลวงบ้านผือจะดำเนิน การกับผู้บุกรุก แนวเขตทาง นะครับ ทางหลวงทุกราย เหมือนกันหมดทุกราย ให้เป็นตามมาตรฐานเดียวกัน นะครับ ตามมาตรฐานเดียวกันนะครับผม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ วันที่แจ้ง ก็ทางร้านนะครับ ก็ได้ทำการที่ เจ้าหน้าที่ หมวดทางหลวงนะครับได้แจ้งมาให้รื้อสิ่ง ที่ขวางทางเท้า นะครับ ให้ออก พ้นจากเขต พื้นที่ทางหลวง นั่นเองนะทางร้านก็ได้ ดำเนินการวันนั้นเลยครับวันที่สิบหก นะ วันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดวันนั้นวันที่ เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงได้แจ้ง จนถึงสี่ทุ่ม หลังจากนั้นนะครับ ที่ โลกโซเชียลนะครับเอาภาพไปลงที่โลกโซเชียล โจมตีร้าน ร้านนี้ร้านเดียว นะครับโจมตีร้านนี้ร้านเดียวเหมือนร้านนี้ร้านเดียวทำผิดคนเดียวที่บุกรุกนะครับบุก บุกรุกกรมทางหลวง นะฮะ เอาภาพไปลง นะครับผม นะฮะ ไม่ไม่มีความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมด้วย ทางโลกโซเชียลโจมตีร้านนี้ร้านเดียว โดยที่ไม่มาตรวจสอบว่า เขาดำเนินการหรือยัง เขาดำเนินการตั้งแต่วันที่เจ้าหน้าที่ ได้ตรวจสอบแล้ว นะฮะ ก็ลองมาตรวจสอบดูร้านอื่นๆนะครับ ที่เขายังไม่ดำเนินการหรือว่ายังมาตรวจสอบดูก่อน อย่าโจมตีร้านนี้ร้านเดียว นะครับ นะนะครับผม ยังไงก็ขอความเป็นธรรมด้วย เลยมาชี้แจงให้ทราบนะครับ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่มาสำรวจดูแล้ววัดดูแล้วเราก็จัดการวันนั้นเลยนะครับต้อง รู้เห็น เป็นจริงว่าการลงโลกโซเชียลนั้นมันก็มันก็กว้างขวาง ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขไม่ได้ นะฮะ ลงไปแล้วต้องพิจารณาดูว่าอ่าทุกร้านอยู่ในอำเภอบ้านผือเนี่ย นะครับ ก็มาตรวจดูว่าเขาดำเนินการหรือยังหรือว่าอ่าตอกซอกซอยฟุตบาท หรือว่าสิ่งปลูกสร้าง นะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมปลูกสร้างน่ะ ไม่ว่าที่ไหนก็ช่างลองมาตรวจดูในเขตพื้นที่รับผิดชอบของทางหลวง นะครับ อันนี้ชี้แจงให้ทราบนะครับชี้แจงให้ทราบ เพราะว่าโลกโซเชียลจะได้รู้ครับผม ว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่แล้วก็เรื่องการที่ร้านเขาทำยังไงก็ลงมาตรวจสอบได้นะครับลงมาตรวจสอบได้ อย่าโจมโจมตีฝ่ายเดียวโดยที่ว่าข้อเท็จจริง นั้นไม่รู้ นะครับ ปากต่อปากเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับทางร้านนะครับอะไรมาชี้แจงนะครับนะครับ เนี่ยมาชี้แจง นะเหตุการณ์จริงๆปัจจุบันนี้ ผมได้ทำเรียบร้อยแล้ว นะฮะทำเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงแล้วก็ ถ้าสงสัยไงเจ้าหน้าที่ก็ลงมาตรวจสอบแล้วร้านอื่นๆได้ดำเนินการหรือยังอ่าก็อย่างนี้ นะครับผม อ่าผู้ใหญ่ นะครับในอำเภอบ้านผือก็ลงลงมาดูก็ได้ครับ นะ ทางนี้ก็ทางร้านขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าโลกโซเชียลโจมตี หนัก นะครับโดยไม่มีเหตุผล เอาไปลงก็ไม่มีก็ เหตุผลคือ สรุปว่าร้านผมนี้ผิดร้านเดียวเอาลงร้านเดียวก็โจมตี นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเราไปดูภาพบรรยากาศ ที่ผมทำเรียบร้อยทำตั้งแต่วันนั้นเลยครับวันที่เจ้าหน้าที่ ได้ลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบ ผมทำวันที่สิบหกพฤหัสที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้ววันนั้นก็โลกโซเชียลก็ได้ไปลงก็โจมตีวันนั้นเองนั่น นะครับ โอ้สุดยอดเรามาดูกันกันแล้วกันนะครับ ต้องต้องให้ดูไม่ไม่ไม่ดูไม่ได้นะครับผม อ่ะภาพนิ่ง เอาภาพแรกก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ครับภาพแรกนี่ครับ ในวันนั้นเลยวันที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เจ้าหน้าที่แจ้ง นะครับ นี่นะครับเรามาดูนะครับเราชี้แจงไม่ได้นั่นใครแล้วครับอ่านตามนี้เลยนะครับ นะ เราไปเรื่อยๆไปดูนะครับเราต้องชี้แจงนะครับผมผมชี้แจง นะฮะ ว่าผมทำจริงๆนะครับเนี่ย ที่ถนน นะฮะแล้วมาดูอีกมุมหนึ่ง นะครับ อันนี้หน้าร้าน แล้วก็ เดี๋ยวเอาตัวหนังสือลงหน่อยนะครับเพื่อจะได้เห็น นี่ครับ ขอบ กว้างตามที่วัดนะครับผมอันนี้สามารถวางได้ อนุโลม นี่ครับ ตามสเปคของกรมทางหลวงนะครับ อ่ะดูภาพต่อไปนะครับ อ่ะภาพนี้นี่ครับ นี่กรมทางหลวง นี่นะครับ วันพฤหัสที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นายธินกร สุโพ นะหัวหน้าหน่วย ทางหลวง บ้านผือ กรมทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ส สองหนึ่ง พร้อมทีมงานได้ลงพื้นที่นะครับเขตรับผิดชอบและจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากฟุตบาทและทั้งสองฝากฝั่ง นะครับของถนนชนบทบำรุงนะครับผม นะและตีเครื่องหมายการจราจรที่มันจืดไป นะครับ นะไม่เห็นเด่นชัดและ ทาสีใหม่ตลอดแนว ที่เห็นเด่นชัดเพราะทางเดินฟุตบาทปัจจุบันได้มีผู้อ่าเนื่องจาก นะทาง ร้านค้านะครับในโซนของอำเภอบ้านผือได้กินเนื้อที่ของกรมทางหลวง เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งได้ดำเนินการแจ้ง นะยังประกอบผู้ประกอบ กิจการที่ เนี่ยที่ถูกลุกพื้นที่ของกรมทางหลวง วันนั้นแหละทางร้านนะครับ ก็ได้จัดการทำให้เรียบร้อยเลย นะฮะ โดยที่ว่าที่เอาไปลง โดยทางร้านไม่รู้เลย นะฮะ นี่ไม่ครับ นี่ครับ นี่ครับทำแล้ววันที่สิบหก นะฮะ ภาพ นะครับ ตามที่กรมทางหลวงได้ขอ เราก็ทำ นะฮะ ทำให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าฝืนเจ้าหน้าที่ ผมไม่ได้ฝืน การพูดคุยหรือว่ายังไงอาจจะไม่เข้าใจกัน นะฮะ แล้วก็ดังนี้นี่ครับผมก็ถ่ายมาเพื่อให้ทราบเพื่อเป็นหลักฐานว่าทางร้านนะครับห้องภาพดีเจเจหนินได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมสะอาด นะฮะ ยังไงก็ลงมาสำรวจดูนะครับ อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอบ้านผือนะครับ ไอ้ช่วงเขาลงในโลกโซเชียลนะก็ให้ความเป็นธรรมด้วย ลงมาตรวจดูด้วยครับ นะฮะ เพราะสร้างความเสียหายให้กับทางร้าน นะครับผมแล้วใครจะรับผิดชอบนะครับ นี่นะครับผม อ่าภาพต่อไป ยังไงครับ ลอยเลย เจ้าหน้าที่ก็ดูแล้วคงคงจะไม่กลับมาตรวจดูนะครับ ที่ทางร้านได้ทำตั้งแต่วันที่สิบหกเลย ถึงสี่ทุ่มนะครับนึกว่าเรื่องจะไม่เกิดเป็นอย่างนี้นะครับ เกิดขึ้นแล้ว เขาก็แก้ไขไม่ได้เนื่องจากทางโลกโซเชียลได้โจมตีทางร้าน ไว้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีใครที่อ่ามาไอแสดงความรับผิดชอบนั่นเอง นี่ เห็นไหมครับ ถ้าโดนแล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึกก็เหือดหายไปเลยนะครับ นะครับผม ก็ขอฝากไปด้วยนะครับอันนี้มาชี้แจงนะครับ ชี้แจงชี้แจงให้ทราบ นะครับผม ผมมิตรภาพยินดีเสมอนะครับ ทางเจ้าหน้าที่มานะครับผม นะมาชี้แจงมาแจ้งผมก็ทำแล้ว แต่อีกหลายๆหลายๆหลายๆไอ้ ทั้งโซนนี้ จะทำไม่ทำผมก็ไม่รู้นะครับแต่ร้านผมทำแล้ว ทำตั้งแต่วันที่สิบหก แต่ก็โดนโจมตี นะครับเลยต้องต้องอัดคลิปมาชี้แจง นะครับเพื่อให้โลกโซเชียลได้รู้ แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ตรงไปตรงมา ก็มาบอกผมก็ทำ นะฮะ โน่นนี่นั่นผมไม่รู้แล้วครับร้านไหนไม่ทำผมไม่รู้ให้เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบดูเองก็แล้วกันนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม ก็ นี่เขาก็ทาพื้นสีขาวดำขาวแดงที่ไม่ให้รถจอด นะฮะ เราไปดู คลิปบรรยากาศกันแล้วกันนะครับผม นะทางร้านที่ทำขึ้นนะครับเราไปดูนะครับพร้อมๆกันนะครับ นะฮะ นี่ ไปดูได้เลยนะครับนี่ก็คือถนน นะครับผม นี่ฟุตบาทที่หน้าร้านนะครับ นี่ฟุตบาทที่หน้าร้าน นะครับสะอาด แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกให้วางในแนวไหนแนวไหนผมก็ทำให้เรียบร้อย ในวันที่สิบหก นะ พฤษภาคมนะโอ้ย มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้านแคนตัสลุงเอบ้านผือ นะครับ ก็ ทำ มาก็ให้เห็นนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานว่า ทางร้านห้องภาพดีเจเจเอห้องเสื้อวราพรได้ทำตามเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะครับหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งนะครับในวันที่สิบหก ทำเรียบร้อย นะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้กลับมานะครับ อ่าข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง นะทำวันนั้นถึงสี่ทุ่ม นะทำสองคนนะถึงสี่ทุ่ม ก็ในวันนั้นเองที่โดนโจมตีอีกนะครับ ร้านเดียว ทั้งอำเภอบ้านผือนี้ อ่า ห้องภาพดีเจเจนี้ผิดคนเดียวลุกล้ำคนเดียว นะครับ ทั้งทั้งที่เห็นด้วยสายตาหลายๆร้านหรือว่าทั้งแถบ นะครับยังไงก็ ให้มาตรฐานเดียวกัน เขายังอาจจะไม่ทำก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าแต่ผมทำแล้วนะฮะ แจ้งให้ทราบ นะครับ เรียบร้อยสะอาด นะถูขัดถูเรียบร้อย นะครับตามแนวทาง กรมทางหลวงที่วางไว้นะครับ นะฮะ ผมว่าจะไม่ได้มาชี้แจงหรอกแต่ทีนี้ว่าโลกโซเชียลรุนแรงเหลือเกินกับ กับทำกับผม นะฮะข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าจะลงก็ลงมาตรวจดูก่อนนะครับถ้าไม่เห็นแล้วเราไปลงงั้นมันก็ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าข้อมูลไม่มีครับ นี่ครับผม ถ้าไม่เห็นนะก็คงจะรู้นะครับเขาเขาคงนะอันนี้เขาไม่เห็น เจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นตอนผมทำนะครับนะนะครับผม นี่นะครับ ทำให้สะอาดเลยนะครับ ตามกรมทางหลวงที่วัดระยะไว้ นะ สถานที่ต่างๆหรือว่ายังไงยังไม่ทำก็ผมผมไม่สนใจแล้วครับผมเขาจะทำหรือไม่ทำผมไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ผมก็ทำตาม นโยบายตามกรมทางหลวงที่เขาชี้ วัดแล้วก็วางไว้ ให้อยู่ มาตรฐานทางเดินทางเท้าไม่ให้เกะกะ นะครับ นะยอมรับนะครับที่ วางวางไว้แคนตัสวางไว้ นะครับ ใน ก่อนหน้านี้แต่บัดนี้ทางร้านก็ได้ทำตามนโยบายตอบสนตอบสนอง ความต้องการของกรมทางหลวง นะครับ ที่เราลุกล้ำนี้เราก็ขยับไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยเป็นที่ประจักษ์ นะแก่สายตาโลกโซเชียล นะครับอย่างนี้ผมก็สบายใจแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ในอำเภอบ้านผือ นะครับที่ดูคลิปนี้แล้วก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมนะฮะ ด้วยความเมตตาแล้วก็ให้ความสำคัญ นะ แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทุกท่านนะครับ ด้วยความเมตตาแล้วก็ให้มาชี้แจง ผมก็ได้ทำตามนั้นแล้วครับ นะฮะไม่ได้ดื้อรั้นไม่ได้อะไรผมก็ทำตามนั้น ก็ขอขอบคุณ จริงๆนะครับผม นะ สวัสดีครับ ครับผมนี่ก็จบไปแล้วโอเคนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจจ๊ะเอแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่ม นะครับผม แล้วก็ขอฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลงมาดูแลด้วยก็ได้นะครับผม นะเพื่อจะได้ทราบข้อเท็จจริงว่าอะไรคืออะไรนะครับ ที่โลกโซเชียลโจมตี นะครับเลยมาชี้แจงให้ทราบนั่นเองนะครับผม นะข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว เอช ดี ได้หมดเวลาลงนะครับสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอบ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอบ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู